สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนทนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแต่งปืน AS VAL กันนะครับว่าในซีซั่นที่ 4 เนี่ยควรจะแต่งยังไงดีนะครับผมสำหรับสายบุกนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับก็ต้องบอกว่าตัวปืน AS VAL นะฮะเป็นปืนสายบุกที่ดีมากๆนะครับแต่นะฮะต้องแต่หนักๆเลยนะครับผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าแรงดีดของมันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเป็นแรงดีดที่ เรียกได้ว่าต้องคุมปืนระดับหนึ่งนะครับผมต้องผ่านการคุมปืนมาแล้วระดับหนึ่งให้มันชินก่อนนะครับผมถ้าสมมุติใครชินแล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่านะฮะของแต่งชิ้นแรกนะฮะคือลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น MIP Quick Response Barrel นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไป 5% นะฮะแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่มา 5% และที่สำคัญคือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งมาอีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความเร็วเนี่ยถูกบูสต์ขึ้นมานั่นเองนะครับผมโดยมีข้อเสียคือแรงดีดแนวตั้งนะครับผมกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะลดลงไปนะครับส่วนแรงดีดแนวตั้งเนี่ยเรียกได้ว่าแบบ เพิ่มขึ้นมาเกือบ 10% เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า พอจะมีอะไรของแต่งมาช่วยได้นิดนึงนะครับผมแต่ว่าเรามาดูในส่วนอื่นกันก่อนดีกว่านะฮะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนนะ จะเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับพันท้ายผมแนะนำเป็น YKM Combat Stock นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงไปอีก 13% นะครับเรียกได้ว่าลดเยอะมากๆนะฮะทำให้การซูมยิงของเราเนี่ยว่องไวและเหมาะกับการบุกมากเลยนะครับผม โดยมีข้อเสียคือแรงแนวตั้งกับแนวนอนบวกขึ้นมาอย่างเพียงแค่ 1.8% นะครับถือว่าบวกน้อยมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นของแต่งที่คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะแต่ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับมันจะลดลงไปนะครับผมแล้วก็ตัวตุกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะฮะ แต่คราวนี้ต้องเคลียร์ใจเรื่องความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกันก่อนนะคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับมันจะไม่ค่อยมีผลสำหรับสายบุกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการบุกระยะใกล้ของเราเนี่ยเป้าคนเนี่ยมันจะใหญ่อยู่แล้วนะฮะการที่กระสุนมันออกจากเป้าตรงกลางไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ยิงโดนอยู่แล้วนะเพราะเป้าคนใหญ่เนาะครับโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากพันท้ายเนาะเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับเลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับผมเพื่อที่1ลดระยะเวลาเล็งยิงเข้าไปอีกนั่นเองนะฮะ2คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะผมเรียกได้ว่ามีดีกว่าไม่มีนะครับผมเรียกได้ว่าช่วยดึงข้อเสียเนี่ยที่ลดลงไปเนี่ยให้กลับขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยตอนนี้สามารถกระเถิบการยิงได้นิดนึงแล้วนะครับผมไม่ได้ต้องใกล้จ๋ามากแล้วเนาะโอเคนะครับคราวนี้เนี่ยของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องนะครับผมแนะนำเป็น Strike Force Grip นะครับเพื่อที่ 1 จะลดแรงแนวตั้งนะครับแล้วก็ 2 เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงคืนมาอีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นของแต่งที่พยายามทำให้ตัวปืน AS VAL เนี่ยคุมได้แบบปกตินั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงคืนมาด้วยนะครับผมโดยมีข้อเสียแค่ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไปเพียงแค่ 1% นะฮะแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งลดลงไป 15% นะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามีข้อดีจากลำกล้องปืนมาทดแทนในเรื่องนี้ได้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากใต้ลำกล้องนะถ้าสมมติใครจะติดกล้องเล็งก็ติดตอนนี้เลยนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ติดกล้องเล็งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ติดกล้องเล็งแบบผมนะครับผมแนะนำอยู่2อย่างนะฮะคือ grip หลังนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะคุมปืนให้ง่ายขึ้นนะครับผมว่าแนะนำให้ติดตั้ง rubber ไปเลยนะครับผมว่าทำให้การยิงของ AS VAL ของคุณเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่คุมปืนรู้สึกว่าโอเคแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ติดตั้ง magazine นะฮะผมแนะนำเป็น Large Extended Mag B นะฮะแต่ ถ้าสมมติใครรู้สึกว่ากระสุนเพียงพออยู่แล้วผมแนะนำให้ติด Fast Reload ไปนะครับผมแต่ผมเนี่ยรู้สึกมัน ก็ยังแบบอยากยิงได้เยอะๆอยู่นะครับผมแล้วแบบผมนานๆทีค่อย reload นะฮะผมก็เลยอาชินกับ Large Extended Mag B มากกว่านะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำ Large Extended Mag B ไปนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความจุ magazine มา 10 นัดนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะโดยมีข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 1% นะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยเพิ่มมา 3% นะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แลกกันก็คุ้มอยู่นะครับผมโอเคนะก็ครบทั้ง 5 ชิ้นแล้วนะครับผมสำหรับ AS VAL สายบุกนะครับผมก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ gameplay แล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับว่าพอเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพียงโอเคนะครับผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในโหมด Domination ในด่านโดมนะครับผม เนี่ยนะฮะเห็นได้ไหมเอ้ยเห็นได้เลยนะครับผมว่ามันค่อนข้างจะวิ่งไวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวนะผมขอ reload ก่อนนะครับผม เนี่ยนะครับผมคือ สำหรับผมการติดเพิ่ม magazine มันเนี่ยมันก็ยังสำคัญอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าสำหรับผมผมรู้สึกมันลั่นรัวนะครับการที่เรายิงพลาดไปเนี่ยมันเท่ากับว่ากระสุนชุดนั้นหายไปเลยนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยยังไงผมว่าแนะนำว่าให้ติด large extended นะฮะน่าจะใช่นะครับ ผมว่าจำชื่อมันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ดู นี่นะครับผมความแม่นยำที่เราได้คืนมาเนี่ยถึงความแม่นยำปืนนี้จะน้อยนะครับสู้ปืนอื่นยากนิดนึงแต่ว่าแน่นอนนะมันก็สามารถสังหารศัตรูได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพียงแค่กระสุนมันอาจจะพลาดออกไปจากกรอบนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ นี่นะครับเห็นไหมว่าการซูมยิงของมันเนี่ยค่อนข้างจะไวในระดับหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวนะครับผมคิดอยู่ว่าจะยึด C เลยดีไหมโอเคฮะ โอเคเพื่อนมายึดแล้วเนาะ เอ้า A โดน เนี่ยนะฮะโหวิ่งไวมากเลยอะ วิ่งไวโคตรๆเลยนะครับผมตั้งตรงนี้เลยนะครับผม เอา B เรากลับมาโดนแทนนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ แต่เราวิ่งวนเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนเพื่อนเอา โอ้โหไม่เข้ามายืนเลยนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะ วิ่งไปยึด C แล้วกันนะครับผม โอเคครับ โอ้ยโดนจนได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะครับคือมันสังหารศัตรูได้ไวมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นปืนสายบุกสำหรับมือเก่ามือเก๋าเลยนะครับผม เพราะว่าที่ผมไม่แนะนำกับมือใหม่เพราะเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติ ไม่คุมแรงแนวตั้งนะครับผม เนี่ยนะฮะคือปืนเนี่ยถ้าสมมติระยะใกล้มันก็ได้นะครับแต่ว่าพอผ่านไปนิดนึงแล้วเนี่ยปืนมันจะเด้งแบบไกลมากนะครับ โอเคนะครับผมจบครึ่งแรกไปแล้วเนาะ โอเคครับผมเริ่มครึ่งหลังเนาะ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันบั๊กนะครับ ตะเกียมันเป็นเสียงเพลงตอนจบเกมไม่ใช่เหรอแล้วนี่ยังไม่จบเลยนะครับเสียงบั๊กเฉยเลยนะครับ มีหลายคนถามนะครับว่าทำไมปืนนี้ถึงไม่อยู่ในคลิป top 5นะครับ คือมันเขาเรียกว่าไงเนี่ยคือปืน top 5ไอ้ที่ผมทำเนี่ยผมค่อนข้างอยากให้มันแบบเป็น standard นะครับคือใครก็ใช้ได้นะครับผม คือตัวปืน S-Ball เนี่ย ถ้าสมมุติเอาจริงๆแล้วเนี่ย โอเคผมมีเวลาพูดแล้วเนาะ การเล่นของมันเนี่ย คือเรียกว่า ถ้ามือใหม่เล่นมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ว่าคนที่เล่นมาในสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวปืน S-Ball เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเลยต้องตัด S-Ball ออกไปนะครับผมว่าเล่นเหมือนกันนะครับ S-Ball เล่นก่อนที่มันจะถูก buff ในซีซั่น4ด้วยนะครับผมเรื่องจำนวนกระสุนเนี่ย โอ้ เรียกได้ว่าเป็นปืนลูกรักผมเลยก็ได้นะครับผมเรียกได้ว่าใกล้จะปลด diamond แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรีบยึด C เลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับ ไอ้ มันมาเอา B เฉยเลย เฮ้ย ต้องโดนหน่อยแล้ว เนี่ยครับผมในระยะนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วปืนมันสู้ค่อนข้างจะยาก เนี่ยนะผมกระสุนหมดนะครับผมเรียกได้ว่าผม นะครับติดการที่ต้องมีแบบกระสุนเยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอเคครับผมจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับผมว่าจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay นะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวปืน S v a l เนี่ยมันทรงพลังมากๆเลยนะครับเพียงแค่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผม มันจะคุมปืนยากหน่อยนะครับสำหรับผู้เล่นมือเก่าเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกนะฮะแต่ว่าสำหรับผู้เล่นมือใหม่บางคนเนี่ยเขาไม่ชินจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นตัวปืน S v a l เนี่ยผมแนะนำว่า เรียกได้ว่าต้องเล่นแบบลากรถแรงเดี๋ยวตั้งมานิดนึงก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทียิงอยู่เป้ามันอาจจะเด้งสายไปไหนก็ได้นะครับผมโอเคนะโอเคนะครับก็เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมทุกคนบ๊ายบายนะครับ Adios เพียงเพียง
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。